ก็กราบสวัสดี FC ผู้ติดตามรับชมคลิป คนสมัยก่อนนอนนาสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มาพ้อกันอีกมื้อนี้ จังใดกะ ฝากพี่น้องซอยเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์ซอยเนาะพี่น้องขอบคุณกันอย่างสูงเนาะพี่น้อง มื้อนี้เรื่องราวที่สิได้เว้าให้พี่น้องฟังนี่ ก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่ โดนฟ้าหลายปีเติบแล้วเนาะพี่น้องแต่เป็นเรื่องเล่าจากทางฝั่งลาวเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นเรื่องเล่าจากทางฝั่งลาวเพิ่น คือ สมัยตะกี้เนาะพี่น้อง ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีบ่ทันได้ทันสมัยคือซุมื้อนี้เนาะพี่น้อง สิเฮ็ดอีหยังก็ต้องบอกว่าต้องไปด้วยโตเจ้าของเนาะพี่น้อง เขาเจ้าสมัยตะกี้เพิ่นก็ คนลาวสมัยตะกี้เพิ่นก็มี ลูกมีเต้ามาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯเฮาว่าเถาะ มาเฮ็ดงานว่าเถาะก็ถือว่า มากันแต่โดนล่ะสมัยตะกี้เนาะพี่น้องก็มาเฮ็ดงาน บัดมาเฮ็ดแล้วมัน ก็ วิธีส่งเงินมันก็มีอยู่สองอย่างอะเนาะพี่น้องที่ส่งเงินให้กันได้ก็คือ มีผู้กลับบ้านจังซี่ก็ฝากกันไป ฝากกลับไปให้กันจังซี่นะ ว่าเจ้าสิกลับบ้านติข่อยฝากไปให้เงินไปให้เฒ่าแม่เด้อสินะก็ฝากไป กับอีกวิธีหนึ่งก็คือโอนเนาะพี่น้องโอน แต่ว่าสมัยตะกี้ก็ต้องบอกว่า คนลาวเพิ่นบ่มีบัญชี ธนาคารเฮาธนาคารประเทศไทยเฮาดอกว่าซั่นธนาคารในไทยเฮานี่เพิ่นบ่มีว่าซั่น ก็สิมีบ่จักกี่คนดอกที่สิได้มาเปิดบัญชี ไว้อยู่บ้านเฮาจังซี่เนาะพี่น้องแล้วก็ คือเพิ่นก็ผู้ใด ผู้เพิ่นพอมีเงินนั่นล่ะจังค่อยเฮ็ดได้มันต่อ บาทนี่เขาเจ้าก็ บัดนี้บ้านนั้นมันก็มีผู้หนึ่งว่าต่อพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นคนมีฐานะเนาะเพิ่นจังค่อยได้มาเปิดบัญชีอยู่ฝั่งไทยอยู่ต่อ เพิ่นก็มาเปิดบัญชีก็นั่นล่ะ หมดคนที่ลูกเต้ามาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ได้โอนไปนี่ล่ะโอนไปเพิ่นมันต่อสมมุติว่าสิโอนเงินไปพ่อแม่จังซี่ก็โอนเข้าบัญชีนี่แล้วก็ พ่อกับแม่อยู่ทางฝั่งลาวเพิ่นก็ไปเอาแม่นบ่ล่ะ ก็ไปเอา บาทไปเอาเงินบาทนี่พี่น้อง ก็ถือว่าดีอยู่เด้เพิ่นก็บ่ได้เอาค่าโอนค่าหยังแพงนำหลวงหลายหยังก็ถือว่าเพิ่นก็น้ำใจดีอยู่ดอกว่าซั่น แต่ว่าพากันไปเอาเงินยามใดนี่ กลับมาเพิ่นเป็นได้ล้มหมอนนอนเสียพี่น้อง เป็นเมียม้อยสวอยนอนซมมันเถาะว่าแต่ไปเอาเงิน เป็นเมียมันเถาะ ก็เป็นอยู่จังซี่หลายหลายหลายเที่ยวมันเถาะเฒ่าแม่นี่เรา ลูกมาฝากเงินมาให้เนาะเราก็ไปเอามันเถาะก็ไปเอา ไปเอาเพิ่นก็เจ้าสิเอาเงินหยังล่ะเพิ่นก็เอาให้โลดแล้วว่าเถาะอยากได้เงินบาทเงินกีบเพิ่นก็เอาให้โลดเนาะเขาบ่ได้ยากว่าเถาะโทรบอกกันว่าเถาะโทรศัพท์บอกกันว่าโอนไปให้เราเด้อจังซี่เจ้าไปเอาเด้อนำเพิ่นเด้อจังซี่ก็ไปเอามาพี่น้อง บัดเอามาแล้วก็มาป่วย มาป่วยซุ่มอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นเด้พี่น้องบ่ธรรมดาว่าเถาะ ป่วย เมีย ลางเที่ยก็โอ้ยปวดเส้นปวดเอ็น ปวดกระตนกระโตไปเบิดเจ็บชิ่งพะนะ ก็ไว้เจ้าของเป็นอีหยังวะ มันตื่นเงินบ่ได้เงินลูกฝากเงินมาให้ ก็บ่มันได้ฝากซุเดือนดอกเนาะพี่น้องก็ ถือว่ายามมีธุระลูกก็จังได้ฝากมาให้ยามลงนาจังซี่เนาะยามเขาเจ้าได้ลงนาหรือว่ามีธุระจำเป็นสิใช้จังซี่ก็โทรหากันว่าเถาะ ก็เพิ่นก็ไปเอาว่าเถาะ บาดนี้เลยพากันเว้ากันเด้บัดนี้ ห่วย แนวคนมันซากันเนาะพี่น้องมันซาว่า ผู้ที่เรารับโอนเงินนี่ เราเป็นปอบ บ่แม่นสูไปเอาเงินนำเราหรอมันลักสูตรสูติว่านะ คนเว้ากันเด้นี่ เว้ากันที่แรกห่วย แม่นบ่ว่าซั่นเริ่มสงสัยกันนี่พี่น้อง แต่ว่าที่เว้ามามันก็เข้าข่ายเบิดมันเนาะพี่น้องเพราะว่า คนที่เป็นปอบนี่ส่วนมากสิหาเงินเก่งแม่นบ่พี่น้องมันสิทำให้เขาเจ้าทำมาหากินนี่ถือว่าคล่องเด้ ก็จนคล่องซะเลยก็จนนี่แหละเขาเจ้าก็จนว่ามีฐานะจนว่านี่แหละ ได้รับโอนเงินได้ว่าเถาะมาเปิดบัญชีอยู่เมืองไทยได้ว่าเถาะพี่น้อง เขาเจ้าก็ถือว่าหาเงินเก่งว่าเถาะ บาดนี้ก็ แม่นบ่ว่าซั่น ก็เลยว่าห่วยอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปเนาะมันก็ว่าจั่งซั่น มันแม่นบ่ว่าซั่นอย่าเพิ่งไปเว้าให้กันเด้ว่าซั่นคันมันบ่ทันได้แน่ใจว่าเถาะ ก็หลายเที่ยต่อหลายที่แหละพี่น้องมันเป็นว่าเถาะเฒ่าแม่นี่เราไปเอาเงินยามใดเรากลับมาแม่นโลดแล้วว่า ไปฮอดนี่เราว่า ไปฮอดพอแต่ยื่นเงินให้กันปั๊บนี่จับเงินว่าเถาะไปก็ไปเอานังมันก็เอาจากมือเพิ่นเนาะเพิ่นเด้ให้ว่าแต่จับเงินแล้วพุ่นน่ะ เพิ่นว่าคือยังไต่ดืดๆๆๆขึ้นขาโลดพุ่นน่ะ เจ้าของห่วยๆกูเป็นหยังแต่ เกี่ยวกินตีนติคือเป็นจังได๋คือเป็นจังซี่ว่าซั่นก็ตกใจอยู่ดอกว่าซั่นแต่ว่าคิดว่าเจ้าของเกี่ยวกินตีนคือจังได๋ว่า บาดกลับมาก็เป็นนี่ล่ะปวดเส้นปวดเอ็น อาการบ่ดีอยู่เถาะเมีย เอาไปเอามาก็เลยเว้ากันเด้บัดนี้เว้ากับผัวว่าเถาะว่าห่วย เฒ่า ข่อยว่าบ่แม่นว่าข่อยไปเอาเงินนำเพิ่นนี่เพิ่นซากันเด้ว่าเราเป็นนี่ว่า บ่แม่นข่อยไปเอาเงินแล้วปอบเราสูดข่อยอีหลีติพะนะทางผู้ผัวเนี่ยบ่อยากเสียดอกมันเถาะ โอ้ยมันแม่นบ่ว่าซั่น บาดนี้ก็เลยไปนำว่าบ่เสียก็เดี๋ยวตนเมียเนาะเมียมาไปเอาเงินมายามใด แนวมันก็คนละบ้านเนาะพี่น้องก็ไปไกลเติบอยู่ดอก ก็ไปเอาเงินมายามใดเมียก็นอนซมโลด ก็เลยไปนำนี่ล่ะไปนำหมอธรรมน่ะเขาเจ้าให้มาเบิ่งให้เนาะ เขาเจ้าก็ว่าห่วย คันอาการที่น่ะปอบสูดอีหลีแล้วพะนะมันกำลังสิเข้ากินสูดมันบ่ได้เข้ากินสูดดอกพะนะมันสูดมันดมซื่อพะนะเพิ่นว่านะเพิ่นก็เอาหว่านนะเนาะหว่านปอบมาตีเนาะมาไล่มันเถาะไล่ออกนะ ไล่ฟาดออกแล้วก็กันให้ กันให้หดน้ำมนต์ให้ผูกแขนให้ก็จังค่อยไข้แน่ขึ้นมา เพราะแต่หมอทำมาเฮ็ดให้เราไข้ขึ้นมาเนาะบาดนี้เราก็เว้ากับผัวเรานะแม่นั่นเห็นบ่เฒ่า ไปให้หมอทำขึ้นมาเฮ็ดให้ดีดีคือจังว่าล่ะผู้ผัวห้วยมันแม่นบ่เฒ่าว่าซั่นข่อยเราบ่อยากไปเว้าไปว่าผู้ใดเด้ว่าซั่น งวดต่อไปคันมันโอนมาลูกเฮาโอนเงินมานี่ ข่อยสิลองไปเอาเองเบิ่งเด้อบาดนี่ว่าซั่น จริงๆผู้ผัวนี่ก็บ่อยากไปเนาะพี่น้องเพราะว่าเจ้าของเป็นผู้ชายเนาะ ว่าเมียเจ้าของเป็นผู้หญิงมันก็เว้ากันกับเพิ่นก็เว้าได้แล้วเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเว้ากันได้มันก็เลยอยากให้เมียไปแต่ว่าเจ้าของโดยความที่อยากพิสูจน์มันเถอะพี่น้อง อยากพิสูจน์เพราะเจ้าของบ่เสียเด้ เจ้าของบ่เสียว่าปอบมันสูดมันเถอะ มันสูดมันดมกินเจ้าของนะก็เลย ฮอดยามมันฮอดยามพอดียามหน้าพี่น้อง ลูกก็ฝากเงินมาให้มันเถอะเพราะเจ้าของสิลงหน้าบ่ยามจังซี่ล่ะ ยามลงหน้าพอดี ก็ได้โอกาสมันเถอะลูกฝากเงินมาให้ บ้าเฒ่า งวดนี้เจ้าบ่ต้องไปเด้อว่าซั่น ข่อยสิไปเอาเองว่ะ เว้ากับเมียเรียบร้อยก็ไปล่ะ ไปฮอดก็แนวก็ปกติเนาะพี่น้องเพิ่นก็ถือว่ามันก็บ่มีหยังผิดปกติเด้สำหรับคนที่ว่าเป็นบ่เป็นเนี่ยเนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันเฮ็ดให้เฮารู้ได้ก็คือเนี่ยผู้ไปต้องล่ะ ลาวว่าก็แม่นอีหลีแม่นความเมียสิเว้าให้ฟังเลยว่าพอแต่เจ้าจับเงินปั๊บเนี่ยมันสิเป็นมึนจ้าสั่นดึดๆๆขึ้นนำขาเจ้าโลดพะนะเพิ่นว่าเด้นี่ ลาวก็อุ้ย กูบ่เสียมาง่ายนะมันสิแม่นอีหลีบ่ว่าซั่น ผู้ผัวน่ะ ไปฮอดเวลาก็แม่นอีหลีเนาะไปฮอดแล้ว มาเอาเงินแหละเฒ่าแม่ว่าซั่นก็เว้ากันกับเพิ่นเนาะเอ้ามาแล้วติมาเอาเงินติว่าซั่น เพิ่นก็ โจกออกมาให้โลดแล้วเนาะบ่ได้ยากเด้เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นบ่ได้ยากอีหยังว่าเถาะ ค่าเปอร์เซ็นต์อิหยังเพิ่นก็ทอนเอาแล้วว่าเถาะเพิ่นเท่าใดเท่าใดเพิ่นก็เอาถือว่าเพิ่นเอาบ่หลายก็ดีอยู่หม้องนี้ก็ได้ ลาวว่าแม่นอีหลีพะนะผู้เฒ่าผัว ว่าแต่ เดเงินเดมือไปจับเงินนำเราเนี่ยเพราะเอาเงินใส่มือให้กันนี่พะนะ ซ้ำไฟดูดพี่น้องเราว่าดึดๆๆๆขึ้นขาพะนะห้วย เราห้วยจนถกจนฟ้าวดึงมือขึ้นเนาะห้วยคือเป็นจังซี่วะ เราน่ะคือจังเส้นกระตุกนะเราก็ห้วยฟ้าวดึงขึ้นเนาะห้วยคือเป็นแบบนี้บาดนี้วะ แต่ว่าเจ้าของก็เฮ็ดสีหน้าพยายามบังคับสีหน้าไว้บ่อยากตื่นนะย่านเขาเจ้าว่ามันเถาะย่านเขาว่าเป็นหยังเป็นหยังจังซี่นะเจ้าของก็ห้วยมันเหมือนความเมียเว้าอีหลีตัวนี่มันเถาะ ฟ้าวกลับมาบ้านมันเนี่ย ฟ้าวกลับมาบ้านไปเฮียนหมอธรรมมันเถาะ ฟ้าวกลับมาบ้านบอกเมียบ่ทันไปหาเมียเด้ มาฮอดบ้านนี่ เห็นหน้าหยิกใส่พ่อหน้าเยิกหน้าใส่เมียซื่อบ่อยากขึ้นเฮียนมันเถาะเลยไปหาหมอธรรมมันเถาะไปหาพ่อใหญ่หมอธรรมก่อนให้เรา ให้เราไล่ออกให้ก่อนมันเถาะ เรามาฮอดเป็นมึงเป็นหยังล่ะว่าซั่น โอ้ยปอบสูดข่อยว่าซั่น เอาหวานมาฟาดให้ข่อยจักบาดได้ว่าซั่นเพิ่นก็ หวานปอบเนาะมาฟาดเอาฟาดเปียปะเปียปะ น้ำมนต์หดให้ หดน้ำมนต์ให้มันเถาะ บัดนี้ก็กันผูกแขนให้ จังข่อยคายพะนะ ลาวว่า ตอนให้ว่าตอนนั้นนี่เป็นดึดดัดดึดดัด เป็นมึนจวดจาดจวดจาดขึ้นพะนะ ลาวว่าตอนตลอดเวลาที่ลาวกลับมามันเถาะ ตอนกลับมาบ้านนี่มันเถาะ พอตอนนั้นพ่อใหญ่หมอธรรมเฮ็ดให้แล้วก็ส่งไคแหน่ ไคแหน่เรียบร้อย ว้า พ่อใหญ่ข่อยยังบ่ทันได้คักใจเลย มีหยังให้ข่อยของบ่ ของดี เอาก็ฝ้ายผูกแขนนั่นล่ะพะนะ ลาวว่านะ ฝ้ายผูกแขนน่ะมันซอยได้อยู่ล่ะพะนะ กันดีโพดดอกว่าซั่น บาดนี้เจ้าของก็เอาเงินใส่คายให้เพิ่นเนาะ เรียบร้อยก็กลับมาหาเมียเจ้าของ มาเว้าให้เมียฟังบาดนี้ ป๊าด เฒ่าแม่นอีหลีพะนะ ผู้ผัว ผู้เมียก็ว่าเป็นไดเจ้า เจ้ามีแต่ว่าบ่เชื่อ บ่เชื่อล่ะเป็นไดบาดนี้ มันแม่นความข่อยบ่พะนะ ไปมาสร้างว่าพะนะ เว้ากันเด้บาดนี้ เว้ากัน โอ้ย ข่อยก็ได้ยิน ข่อยก็ว่าแม่นเจ้าเป็นผิดตีคิดไปเองพะนะ มันบ่แม่นพี่น้อง ปอบมันเป็นคักหลายพี่น้อง มันบ่เข้าดอกพี่น้อง คือจริงๆก็อาจสิอยากควบคุมเจ้าของไว้นำ แม่นบ่ปอบนี่ คันไปเข้าก็ย้านมันเรื่องมันแตก คนก็สิบ่มาโอนเงินนำ ย้าน เทิงย้านขายหน้าจั่งซี้นะ อาจสิเป็นว่าเห็นคนก็สูดกินแหน่จั่งซี้นะ สูดต่อย ต่อยคน สูดคน ดมมันเถาะ มันไปดมคนเถาะ คันเป็นลักษณะจั่งหมอธรรมเพิ่นว่ามันสิไปดมมันเถาะ บาดนี้ก็พากันเว้า มีแล้วสิเฮ็ดจั่งใดเฮาบาดนี้ คันสิเป็นอยู่อาการนี้มันคือสิเป็นตาย้านแท้ปะ เว้ากันเด้ ผัวกับเมียเถาะ บาดนี้ก็เลยว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ คันบ่มีเจ้าอื่นที่เพิ่นเปิดบัญชีเฮาก็สิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น ก็เว้ากันอยู่ซ่านนั่นเพิ่น จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันบ่ทันมีเจ้าใหม่มันเถาะ คันว่าเจ้าใหม่ก็สิมีอยู่แล้วเนาะพี่น้อง จักสิอยู่ไสว่าซั่น เจ้าของบ่ได้นำหา คันอยู่ไกล คันจั่งเป็นจั่งอยู่หม่องอื่นจั่งซี้ เจ้าของก็สิไปจั่งใด บ่มันไกลโพดบ่ล่ะ อันที่ว่าได้ไปเอานำเพิ่นก็ถือว่าบ่ไกลส่ำนั้นล่ะ ก็ถือว่ามันพอไปพอมาจั่งซี้นะ ระยะทางมันเถาะไป บาดนี้ก็อยู่โดนไปโดนมาก็มีคนบ้านอื่น ไทบ้านอื่นเขาเจ้ามามันเถาะ มาเล่น มาบ้านเจ้าของหั่นล่ะ ก็เลยมีได้โอกาสได้ถามไถ่กันมันเถาะ เขาเจ้ามามันเถาะ มา คือสิแม่นมีบุญจั่งใดล่ะ เขาเจ้ามามันเถาะ ก็เลยได้ถามกันนั่นล่ะ ว่าลูกเต้าเป็นจั่งใด ไปเฮ็ดงานอยู่ไส เว้ากันเด้บาดนี้ คนเนาะได้โสกันเด้ ก็ว่าลูกก็มาเฮ็ดงานกรุงเทพฯคือกัน เขาเจ้าก็ว่า เอ้า ลูกเต้าไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯแล้ว เฮ็ดจั่งใดยามส่งเงินส่งทองว่าซั่น โอ้ย ส่งเงินส่งทองกันนี่ดัวพะนะ ตู้ข่อยก็ไปนี่ดัว เอาโอนนำแม่ยายนี่ดัวพะนะ เอ้า หมู่เจ้าเป็นบ่พะนะ ได้ซากัน ว้าย บ่เป็นจั่งใดพะนะ ข่อยก็ว่าอยากเว้าคือกันนี่แหละพะนะ ข่อยก็เว้าหังบ่มีคนเชื่อข่อยพะนะ ผู้ใดก็ว่าแต่ข่อยคิดไปเองเป็นบ้าพะนะ บาดนี้ก็ได้เว้ากันมาข้อเดียวกันซะที่บาดนี้ ซุมลูกไปกรุงเทพฯ ฝากเงินมาให้ปอบคือกัน ถือว่าโอนเงินมาให้ผีปอบมันเถาะพี่น้อง ผีปอบมันเลยสูดผู้ไปเอา ไปรับจากมือมัน มันต้องสูดอย่างหน่อยๆ ต้องดมจักหน่อยมาเถาะ ถือว่าเกิดอาการนี่ตูด ผีปอบเขาไม่ได้ต้องคนเท่านั้นมันก็อยู่ได้เด้พี่น้อง แม่นว่าบ่ได้เข้ากินจังซี่ ถ้าปอบมันแก่มันได้สูดเท่านั้นเฮ็ดให้คนเมื่อย ลางเทื่อถ้าบ่ได้ฟ้าวไปหาหมอธรรมที่เมื่อยม้อยไปก็มันก็ซ้ำมันได้ดมกินนะมันเถาะ ได้สูดกินก็ซ้ำมันก็มีแฮงไปของมันเถาะ ปอบที่มันแก่เขาคักมันเถาะ ก็เว้ากันดัวก็แม่นอีหลีแหล้วว่าซั่น ข่อยก็เป็นว่าซั่น ผัวข่อยก็บ่เชื่อข่อยว่าซั่น งวดล่าสุดนี่แม่นลาวดัวไปเอาพะนะ มันก็เห็นกับตัวก็เสียว่าคักๆแล้วว่าซั่นโอ้ยคือกันล่ะตุข่อยก็ได้พะนะจักสิเฮ็ดจังไดว่าซั่นเพราะว่าเจ้าของก็บ่มีหม่องสิไปคือกันว่าซั่นคันบ่ฝากมาทางนี้ก็จักสิเฮ็ดจังไดว่าซั่น คันบ่อยากฝากก็มีแต่ว่าถ่าผู้ใดกลับมาบ้าน ถ่าก็ยามหมู่ยามพวกกลับมาบ้านยังก็สิได้ฝากมามันก็ ยามใดล่ะพะนะมันสิทันใช้เด้อพะนะก็ได้เว้ากันแล้วเฮาสิเฮ็ดจังไดบาดนี้พะนะเว้ากันนะโอ้ยมันบ่มีแนวสิเฮ็ดแล้วว่าซั่น ก็มีแต่บาดนี้ก็พากัน หาของดีของข้อไปโลดแล้วพยายามไปเอาพะนะ โอ้มันเอาอยู่ให้ดูว่าซั่น มันว่าแต่คนขนอ่อนมันนั่นเข้าโลดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ว่าแม่นอีหลีว่าแต่ผู้ใดแฮงผู้ใดขนอ่อนๆนี่ไปเอาเรียบร้อยแล้วมันสูดกินแป๊บเดียวเถอะ อย่างน้อยๆเจ้าต้องได้มีปวดเสียนปวดเอ็นไปมื้อสองมื้อพุ่นล่ะอย่างขี้ร้ายมันเถอะ ซุ่มขนอ่อนนี่แฮงมันแฮงมักมันเถอะบ่เพิ่นว่าผีปอบแนวนี้มันเถอะพี่น้องปอบสูดมันเถอะมันมักมันเถอะ ป่านนี้ก็พากันเว้ากันไปมันก็บ่มีแนวสิเฮ็ดแหละพี่น้องจักสิเฮ็ดจังไดได้แม่นบ่ล่ะ เพราะว่า เจ้าของ มันเป็นอาการจังซี่เห็นบ่มันบ่มีหม่องสิไปเลยนอกจากว่าเจ้าไปเนี่ยบ้านอื่น บ้านอื่นก็บ่มีหม่องไปเลยเจ้าสิไปจังไดอะบ้านอื่นน่ะ เขาเจ้า ไกลเกินไปเจ้าสิเหมารถไปค่ารถซะก็เอาไปมาเงินเจ้าของฝากไว้ก็สิเหลือส่ำใดสิไปจ่ายค่ารถค่าลาก็บ่คุ้มว่ะก็ต้องทนกับพากันนี่แหล้วก็หาของกันเอาเจ้าของมันเถอะหาของกันเอา หานี่แหละไปให้ผู้หมอธรรมหมอหยังเพิ่นหา หวานหาหยังให้กันกันของข้อไปยามไปเอาเงินพะนะ แต่เลยตัวศาสตร์พี่น้อง แนวเรื่องเล่าจังซี่มันก็เคยเกิดขึ้นเพราะว่ายุคสมัยหนึ่งมันเป็นอีหยังที่ ผู้รับโอนเงินอีหยังจังซี่มันบ่มีเนาะพี่น้องแต่ว่าเมืองไทยเฮาเนี่ยมันก็ดีแน่ ว่าโอนเงินสมัยตะกี้มันก็โอนกันทางไปรษณีย์ได้ตลอดเนาะบ่ว่าอยู่หม่องใดมันเถอะบ้านเฮานะ มันก็ถือว่าโอนได้ง่าย แต่ว่าอาการที่ว่าต้องไปเอานำคนจังซี่ จังตัวผมเองก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เคยเป็นเหตุการณ์จังซี่เนาะพี่น้องแต่ว่าก็บ่แม่นว่าผู้เพิ่นว่าเป็นปอบอีหยังดอกแต่ว่าหมายถึงบอกให้ฟังว่ามันด้วยความจำเป็นคือจังสมัยตะกี้บ่มีโทรศัพท์บ่พี่น้อง คนที่ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานเมืองนอกอีหยังจังซี่ สิโทรศัพท์กลับบ้านจังซี่ก็จำเป็นต้องได้มาโทรไปหม่องเดียวคือกันเด้บ่มีทางเลือกพี่น้อง เอาคันแม่นว่าเขาเจ้าว่าจังโตคนหลงโกเองคันแม่นว่าจังเพิ่นเจ้าของโทรศัพท์ผู้เพิ่นนั่นเป็นปอบนี่เฒ่าแม่ผู้ไปรับก็สิตายขึ้นอีกล่ะแม่นบ่ล่ะลูกโทรมาจังได๋ก็โอ้ยกูไปรับโทรศัพท์นำผีปอบกูก็สิตายอีกแล้วก็สิว่าแต่นี่มันก็ยังดีโชคดีกว่ามันบ่เป็นแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าหยังพี่น้องเพราะว่าสมัยตะกี้บ่มีผู้ใดมีโทรศัพท์เด่นบ่เขาเจ้าซื้อมาเขาเจ้าก็ขึ้นเสาค่าเฮ็ดเสาเขาเจ้าก็เก็บนำ บ้านเจ้าของเขาเจ้าตอนนั้น ถ้าผมจำบ่ผิดเพิ่นเอานำ50 บาทจังได๋พี่น้องไปรับเที่ยนึงเนี่ยมันรับซื่อๆเด้ ไปรับเพิ่นก็ไปเอื้อนละ เพิ่นก็ขี่มอไซค์ไปเอื้อนแต่ว่าถ้าบ้านเงินไกลๆเนี่ยเพิ่นเอา100กว่าบาทก็มีเพิ่นขี่มอไซค์ไปเอื้อนจังซี่นะ120จังซี่ล่ะ มาฮอดก็มานั่งเข้าคิวเด้ เข้าคิวคือกันว่าบ่มีทางเลือกเนี่ยพี่น้องก็เลยคิดพ้อหัวอกว่าสมัยตะกี้ที่เพิ่นฝากเงินไปเพิ่นก็บ่มีทางเลือกคือกันเนาะ คันแม่นว่าเพิ่นมีทางเลือกว่าโอ้มันโอนกันได้ โอนกันได้แบบง่ายๆ มีผู้ใดก็พอมีบัญชีอยู่หลายจังซี่ก็ เจ้านี่บ่ดี เจ้านี่เอาแพง เอาเปอร์เซ็นต์แพง เจ้านี่บ่มักหน้าเว้ย จังซี่ก็ยังพอได้เปลี่ยนเนาะพี่น้อง แต่นี่มันเฮ็ดหยังบ่ได้ เห็นบ่ รู้ว่าเพิ่นเป็นปอบอยู่ แต่ว่าเจ้าของก็บ่มีทางสิไป จำต้องได้เสี่ยงกับปอบ ย้อนว่าย้อนเงินเนาะพี่น้อง เงินก็บ่แม่นว่าหยังเด้ เงินก็ตอนลูกโอนมามันก็ดีๆอยู่ แต่ว่าผู้เจ้าของไปเอานี่แหละว่าซั่นเถาะ เพิ่นไปได้ไปเอานำปอบ ลาวเพิ่นบ่มีผัวพี่น้อง ลาวบ่มีผัว คันลาวมีผัวก็บางเทื่อผัวเป็นผู้จ่ายจังซี่ มันยังสิไคเห็นบ่ ผัวเป็นผู้เอาให้จังซี่ไค นี่มันมีแต่ตัวลาวจังซี่นะ ไปยามใดก็แม่นตัวลาวแหละ แม่ยายลาวก็เอามาจ่ายตลอด ไปเอาว่าแต่รับเขาแม่นโลด ส่ำไฟดูดนะ ดืดๆๆๆขึ้นคัน เป็นขึ้นกินขายาวๆ มึนจาดๆขึ้นมาแล้วเพิ่นว่า เฮาก็ว่ามัน โอ้ย มันผิดตีปากเป็นโพดบ่ มันว่า แต่ว่าเฒ่าผัวนี่ก็ไปลองก็ได้พ้อกับตัวเองแล้ว ก็จนได้ไปปรึกษาหมอธรรมหยังน่ะ เพิ่นก็ว่ามันแม่นอีหลีพี่น้อง เพิ่นเอิ้น ถ้าสรุปกันในทางนั้นก็คือผีปอบสูดพะนะ ผีปอบสูดกินคนพะนะ ว่าแต่มันมีโอกาสได้สัมผัสกับผู้ใด ซุมพลังจิตอ่อน ซุมขวัญอ่อนนี่มันเรียบร้อยโลดว่าซั่น นี่ก็เป็นเรื่องราวที่คนหลงโคกได้เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมันเถาะ เรื่องปอบสูด มันเป็นเงินโอนปอบมันเถาะพี่น้อง